สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA นะครับและนี่เป็นรอบที่ 2 ที่ผมทำการอัดนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมอัดไปแต่ว่าผมลืมกดอัดอ่ะก็เลยได้มาพูดใหม่นะครับแล้วก็ผมต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยผมมีอาการปวดหัวยังบอกไม่ถูกนะครับเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยผมไปซื้อไอ้แบล็คเบอร์รี่มากินว่ามันอยู่ร้านสะดวกซื้อนี่แหละราคาตอนแรกมันอยู่ประมาณ150 บาทแล้ววันนี้มันลดราคาเหลือ79 บาทผมก็เลยอยากลองกินดูมันเป็นยังไงว่าอะไรอย่างเงี้ยพอซัดเข้าไปเท่านั้นแหละ ปวดหัว นั่นแหละท่านผู้ชมผมก็เลยอยากจะบอกท่านผู้ชมว่าอย่าพยายามซื้อของลดราคาแล้วกันอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันอาจจะใกล้จะเสียหรือว่ามียาฆ่าแมลงเยอะเกินไปหรือเปล่าผมเลยปวดหัวเลยเนี่ยมันอาการวันนี้มันรู้มันแปลกๆไงไม่รู้มีครั่นเนื้อครั่นตัวนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะบอกท่านผู้ชมอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าผมจะทำการแจกเสื้อให้กับสมาชิกระดับออลสตาร์นะครับตอนนี้ผมเริ่มทำเสื้อออกมาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ทำการขายนะตัวนี้จริงๆจะขายอยู่ที่490 บาทนะครับเนี่ยครับเป็นเสื้อลายบาสเกตบอล Never Stop นะครับตรงนี้ต้องบอกเลยว่าผ้าดีมากดีจนถึงขั้นว่าร้านที่เขาสกรีนเสื้อให้ผมเนี่ยยังถามผมเลยครับว่าไปเอาผ้าตัวนี้มาจากไหนผมไปหาผ้าเองไม่ใช่เขาชอบผ้าผมมากติดต่อผมมาแต่ผมควรจะบอกความลับเขาดีไหมวะแต่เขาเหมือนจะไม่ซื้อผมท่านผู้ชมเขาถามผมบอกว่าแบบไปเอาผ้าตัวไหนมาราคาเท่าไหร่ผมก็เสือกงูไปบอกราคาเขาอีกท่านผู้ชมบอกผมหน่อยว่าผมควรจะบอกความลับตรงนี้กับเขาไหมหรือว่าแบบว่าควรจะเก็บเอาไว้ดีให้เป็นความลับของการเป็นความลับของแบรนด์ของผมเองหรือว่าแบบช่างมันให้เขาไปทำเลยอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้จะยังไงดีนะครับแต่ถ้าเป็นความลับเนี่ยผมก็อาจจะซื้อเครื่องสกรีนมาทำเองอยู่ที่บ้านเลยจะต้องไม่มีใครรู้ความลับของผมและสำหรับท่านผู้ชมที่เป็นระดับออลสตาร์นะครับที่มีความสูงประมาณ172เซนติเมตรจนถึง176เซนติเมตรและมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ75จนถึง85เนี่ยสามารถใส่เสื้อตัวนี้ได้นะครับที่ผมจะแจกนะครับก็ให้คอมเมนต์มานะครับว่าต้องการเสื้อตัวนี้แล้วก็รับสิทธิ์ไปเลยครับแต่ว่าผมจะทำการสุ่มไม่ดิให้คนแรกละกันที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับแล้วก็สำหรับสมาชิกท่านอื่นก็ไม่ต้องน้อยใจไปถ้าหากว่าไม่ได้รอบนี้นะครับรอบหน้าก็ยังมีแจกมาอีกเลยเพราะว่าผมทำมาอีกประมาณแบบ 5-6 ลายเลยมีเยอะมีเยอะมีเยอะนะครับอ่ะมาที่เรื่องแรกกันหน่อยดีกว่านะครับกับข่าวการแข่งขันของ San Antonio Spurs กับทางด้านของ Houston Rockets ก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่แบบว่าเป็นดาวรุ่งทั้งคู่ซึ่งตรงนี้มีประเด็นดราม่าออกมานิดนึงตรงนี้เป็นข่าวลือไม่แน่ใจนะครับว่าจริงหรือเปล่านะครับแต่ว่ามีการซุบซิบนินทากันประมาณว่าก่อนที่จะเริ่มทำการแข่งขันเนี่ยวายร้ายของเราอย่างเดรอนบุ๊กเนี่ยได้ออกมาพูดปากดีใส่วิกเตอร์เวเมนยาม่าครับว่าผูกเชือกดีๆนะไอ้บราเกตโพซิงกิสเกมนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นเกมที่ยาวนานอย่างแน่นอนซึ่งไอ้คำว่าบาเกตเนี่ยมันก็คือเหมือนเป็นขนมปังฝรั่งเศสอันยาวๆที่ผมไปดูนะครับก็เหมือนจะสื่อว่าแบบวิกเตอร์เวมยาม่าเนี่ยเป็นคนฝรั่งเศสแล้วก็ตัวสูงส่วนคำว่าโพซิงกิสเนี่ยก็คือแบบตัวสูงเหมือนโพซิงกิสแบบคล้ายๆกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็บอกว่าแบบให้เตรียมตัวดีๆเว้ยมัดเชือกรองเท้าแน่นๆนะเว้ยเดี๋ยวมึงโดนกูแน่อะไรประมาณนี้ซึ่งทางด้านของวิกเตอร์เวมยาม่าก็ออกมาสวนกลับทางด้านของเดรอนบุ๊กนะครับว่าโอ้เป็นแค่ role player ไม่ต้องมาปากดีหรอกนายมันก็แค่ role player with a green light ก็คือว่าจริง ๆ แล้วเป็นแค่แบบตัวประกอบของทีม แต่แค่มีสิทธิ์ทำนู่นทำนี่เยอะอะไรอย่างนี้เฉยครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมดูจากคำพูดคำตอบของวิกเตอร์เวมยาม่าแล้วแบบวิกเตอร์มันจะตอบอย่างนี้เหรอวะ กับการแบบเพิ่งเป็นเด็กใหม่หรือว่าแบบอาจจะวัฒนธรรมฝรั่งหรืออะไรยังไง แต่ว่าแบบมันดูแบบไม่ค่อยมีมูลเท่าไหร่อ่ะแต่ก็เป็นข่าวลือที่ตอนนี้เขากำลังพูดกันอยู่นะครับซึ่งในสุดท้ายแล้วเนี่ยในวันนี้ในตอนแรกเนี่ยทางด้านของวิกเตอร์เนี่ยเล่นไม่ออกเลยครับในช่วงครึ่งแรกเขายิงไปทั้งหมด 10 ครั้งลงแค่ 2 ลูก คนก็เริ่มแบบเอาแล้วบักนี่กินมันเริ่มแปลกๆ แต่พอเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังครับท่านผู้ชมครับวิกเตอร์ก็แสดงความสามารถคือแบบอ่ะท่านผู้ชมดูไฮไลท์เองก็แล้วกันที่ให้เจมขึ้นอยู่นี้นะครับคือทั้งเป็น back dunk ทั้ง alley-oop ทั้งแบบแย่งเพื่อนร่วมทีมทำแต้มคือแบบครบอ่ะแล้วสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าสามารถพาทีมสเปอร์พลิกกลับมาชนะได้ และลูกที่พาพลิกชนะก็คือเป็นลูกที่แบบ layup พาทีมตีเสมอได้ครับซึ่งในจังหวะนั้นเนี่ยเป็นจังหวะที่ทำให้แฟนๆในสนามเนี่ยแบบตะโกนเรียกวิกเตอร์เวนยาม่าแบบเวมบี้เวมบี้เวมบี้อันนี้เป็นแบบครั้งแรกเลยนะครับที่แบบคนดูในสนามแบบตะโกนชื่อเขาแบบนี้ ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นสัญญาณที่ดีของสเปอร์แล้วกลายเป็นว่าพอเข้าสู่ช่วงต่อเวลาของเกมนะครับก็สเปอร์ก็สามารถเอาชนะได้ และตรงนี้หลังจากจบเกมนะครับโค้ชป๊อปเนี่ยก็เข้ามาแบบว่าแสดงความดีใจกับวิกเตอร์เวนยาม่าเพราะว่านี่เป็นชัยชนะครั้งแรกใน NBA ของเขาแบบชัยชนะแบบรอบแบบเอาจริงอ่ะไม่ใช่ pre-season นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ไปแพ้กับดัลลัสแมฟเวริกอ่ะเกมนี้ชนะสักทีแต่สุดท้ายเนี่ยโค้ชป๊อปก็มาตะโกนด่าทางด้านของวิกเตอร์เวนยาม่านะครับบอกเฮ้ยมึงอะไรวะเนี่ยคนก็ตกใจว่าเอ้าโค้ชป๊อปทำไมอยู่ดีด่าวิกเตอร์เวนยาม่าวะซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนี้นะครับตัววิกเตอร์ก็ได้ให้คำสัมภาษณ์หลังจากจบเกมนะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยที่โค้ชป๊อปมาด่าผมเนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าผมเนี่ยลืมแผนการเล่นไปหนึ่ง play โค้ชป๊อปก็เลยแบบในเกมเนี่ยผ่านไปก่อนแบบยังไม่พูดถึงแต่พอจบเกมโค้ชป๊อปก็เลยมาด่าทีเนี้ย วิกเตอร์ก็เลยบอกว่าเออก็จริงๆโค้ชป๊อปก็มีสิทธิ์ด่าผมแหละครับเพราะว่าผมลืมจริงๆนะครับประมาณนี้นะครับแต่ว่าสำคัญที่สุดเลยก็คือวันนี้เนี่ยทางสเปอร์มีความตั้งใจอันแรงกล้าครับที่จะทำให้ตัววิกเตอร์เนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องการฟาวล์เพราะอย่างที่เราทราบกันดีว่าในเกมแรกที่สเปอร์แพ้กับดัลลัสแมฟเวริกไปเนี่ยตัววิกเตอร์เนี่ยมีปัญหาการฟาวล์ค่อนข้างเยอะทำให้ตัวเขาไม่ค่อยได้แสดงบทบาทเท่าไหร่ก็เลยทำให้ในตอนแรกเนี่ยเล่นแบบกล้าๆกลัวๆครับแต่ว่าพอผ่านจุดนั้นไปได้เนี่ยวิกเตอร์เนี่ยพอเหลือแบบช่วงแบบ quarter สุดท้ายท่านผู้ชมกับช่วงต่อเวลาคือวิกเตอร์คือแบบเป็นตัวแบกของทีมเลยนะครับโอเค นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับซันโตสเปอร์แล้วก็น่าจะชัวร์แล้วล่ะว่าวิกเตอร์เวนยาม่าเนี่ยของจริงไม่ใช่ของเก๊นะครับแล้วก็อีกคนนึงนะครับที่สามารถแสดงกล้ามดากได้อย่างสุดยอดเหลือเกินในวันนี้นะครับนั่นก็คือทางด้านของสเตฟเคอรีนั่นเองครับที่สามารถกดไปได้ถึง 41 คะแนนใส่ทีมส c าเมนโตคิงจนตอนนี้เนี่ยเขาตั้งฉายาให้กับสเตฟเคอรีนะครับว่าซาเคอรี่แมนโตคำว่าซาเคอรี่แมนโตก็คือเอาชื่อเคอรี่กับส c าเมนโตคิงมารวมกันเพราะว่าใน เกมล่าสุดนะครับที่ Warrior เจอกับทีม Sacramento King ก็คือรอบ NBA Playoff ในเกมที่ 7 นะครับที่ทั้ง 2 ทีมต้องตัดเชือกกันเนี่ยกลายเป็นว่าทางด้านของเคอรี่สามารถกดไปถึง 50 แต้ม แล้วพอผ่านมาจากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยเคอรี่ก็กดใส่ Sacramento King อีก 41 แต้มครับมันเหมือนฉายาของเลบอนโตอะเลบอนโตก็คือตอนเลบรอนเจมส์เจอกับทีมโตรอนโตแรปเตอร์ทีไรคือเลบรอนเจมส์แม่งเก่งตลอดเหมือนเคอรี่เหมือนกันครับพอเจอ Sacramento King ทีไรก็เก่งตลอด แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้เขาก็มีการวิเคราะห์นะครับว่าในฤดูกาลนี้ทีม Sacramento King เนี่ยไม่ใช่ขี้ๆนะครับพวกเขาเล่นดีมาก และเอาจริงๆการเล่นคู่กันของเดรอนฟ็อกกับซาโบนิสเนี่ยค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพทีเดียว ซึ่งในวันนี้ถ้าสมมุติว่าเคอรี่ไม่สามารถที่จะกดได้ถึง 41 แต้มเนี่ยแล้วความแม่นยำสูงถึง 74% นะครับท่านผู้ชม ยิงแม่นมากคือยิง 3 แต้ม 10 ครั้งลงไป 7 ลูกอ่ะท่านผู้ชม คือเขาบอกว่าถ้าวันนี้เคอรี่ฟอร์มแบบไม่ได้ดีขนาดนี้ยังไง Sacramento King ก็ชนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าวันนี้เคลย์ทอมสันเสือกเล่นดี <laughs> เอาจริงเคลย์ทอมสันก็อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอกท่านผู้ชมเพียงแต่ว่าไม่ออกทะเลอ่ะไม่เหมือนเกมที่เจอกับสเปอร์คือในวันนี้เคลย์ทอมสันยิง 12 ครั้งลง 7 มี 18 แต้ม คือเปอร์เซ็นต์ field goal 58%แต่เกมที่เจอกับสเปอร์ก่อนหน้านี้ในรอบ preseason อ่ะคือยิง 9 ลง 3 แล้วเกมที่เจอกับฟีนิกซ์ซันยิง 15 ลง 6 คือแบบออกทะเลจัดๆอ่ะเนี่ยเจอกับเนี่ยฟีนิกซ์ซันเนี่ยยิง 3 แต้ม 11 ครั้งลงไป 3 อย่างเงี้ยแฟนๆวอริเออร์ก็แบบถ้าภาษาอีสานก็ใช้คำว่ากัดแข้ว <laughs> จนหลายคนบอกว่าเคลย์ทอมสันปีนี้ถ้าไม่ไหวอ่ะไม่ต้องต่อก็ได้นะวอริเออร์คือแบบให้เงินเดือนน้อยๆไปเลยนะไม่ต้องต่อรองเยอะเพราะว่าตอนนี้ทีมวอริเออร์ก็มีปัญหาการเซ็นสัญญาต่อกับเคลย์ทอมสันแต่พอมาในวันนี้ครับเอาจริงนะท่านผู้ชมดูดิใน preseason เนี่ยรวมไปถึงเกมแรกที่เจอกับฟีนิกซ์ซันด้วยนะครับเคลย์ทอมสันมีค่าเฉลี่ยในการยิงนะครับมีความแม่นยำเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณแค่ 30% เท่านั้นเองนะครับขอบอกแบบเต็มๆเลยแล้วกันเดี๋ยวเขาจะหาว่าเรามั่ว30% ว่ะพอดีเป๊ะเลยก็คือเคลย์ทอมสันมีความแม่นยำโดยรวมนะครับอยู่ที่ประมาณ 30% แต่มาในวันนี้เคลย์ทอมสันน่ะยิงแม่นประมาณ 58% ครับมากกว่าเดิมเท่าตัวหนึ่งเลยก็เลยทำให้วันนี้เนี่ยสามารถเอาชนะ Sacramento King ได้แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าฟอร์มของ Warrior ยังเหมือนเกมที่เจอกับ Phoenix Sun น่ะโอ้รับรองไม่มีทางชนะได้อย่างแน่นอน ในขณะที่ทางด้านของคริสพอลครับตัวสตีฟเคอร์ก็ออกมาแสดงความพอใจเป็นอย่างมากเลยนะครับกับการเล่นของ point guard คนใหม่ของทีม ซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวสตีฟเคอร์บอกว่าคริสพอลมันแบบสามารถที่จะ control ทีม สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้ดีมากๆ จากการที่วันนี้เขาสามารถ assist ได้ถึง 12 ครั้งนะครับ แล้วก็ 3 เกมเนี่ยที่เขาลงเล่นล่าสุดนะครับเขา assist เฉลี่ยเนี่ย 9 ครั้งนะครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเขาสามารถทำให้เพื่อนร่วมทีมที่ไม่ใช่ตัวซูเปอร์สตาร์อย่างสเตฟเคอรีเอาแบบนับเอาเป็นคนอื่นนะ คือคูมิงก้ากับโมเสสโมดี้เนี่ยเก่งขึ้นมาได้ ซึ่งตัวคูมิงก้าได้ออกมาพูดนะครับว่าการมีคริสพอลอยู่ในทีมเนี่ยเหมือนเขารู้ว่าจังหวะไหนที่เราชอบเล่นแล้วน้ำหนักในการรับบอลแบบไหนที่เราชอบที่เราอยากได้คือแบบมันไม่ใช่แค่ทิศทางอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของน้ำหนักและเรื่องของ timing ด้วย มันคือการจ่ายบอลที่เหนือกว่าการจ่ายบอลนะนึกออกไหม <laughs> ผมจะบอกยังไงดีอ่ะเหมือนท่านผู้ชมไปสั่งกะเพรากินอ่ะฟังก์ชันของการกินกะเพราคืออะไร กินแล้วอิ่ม แต่มันจะมีบางคนที่แบบกินแล้วแบบโอ้โหหวานมันเค็มโอ้โหกินแล้วแบบแตกต่างไปอีกก็คือนั่นแหละมันได้ฟังก์ชันไปมากกว่านั้น แล้วนักข่าวเนี่ยก็ถามตัวสตีฟเคอร์ต่อนะครับว่าแล้วตัวสตีฟเคอร์รี่ล่ะเป็นยังไงในวันนี้ที่เขาสามารถโชว์ฟอร์มได้ 41 แต้มแล้วพาทีมขึ้นมาชนะแบบนี้ ตัวสตีฟเคอร์ก็ได้แต่พูดว่าก็เขาเป็นสเตปอะครับ <laughs> มันไม่มีเหตุผลอื่นเลยอะที่จะตอบยังไงอะเออก็สเต็ปก็คือสเต็ปอะแค่นั้นเองอะครับนี่ครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะ อันนี้เป็นเกมในวันนี้จริง ๆ มันมีคู่อื่นอ๋อนี่นี่นี่มีฟอร์มการเล่นของลูก้าดอนชิตด้วยท่านผู้ชมนี่เป็นจังหวะการยิงของลูก้าดอนชิตครับที่แบบยิงลูกสุดท้ายแล้วแบบเป็นเหมือนแบบกึ่งฮุกกึ่งยิง 3 แต้มแล้วมันก็ bank shot ลงไป ซึ่งนักข่าวก็ไปถามมานะครับว่าลูกนี้เนี่ยตั้งใจหรือไม่ฟลุกหรือเปล่า ซึ่งทางด้านของลูก้าก็บอกว่าเฮ้ยผมจะไปฟลุกได้ยังไง ลูกนี้เนี่ยผมซ้อมมาเยอะเลยนะ ไม่เชื่อไปถาม assistant coach อย่าง DA แล้วก็แชมได้ ซึ่ง 2 คนนี้นะครับเป็นเหมือนกับว่าผู้ช่วยโค้ชเกี่ยวกับเรื่องของทางเทคนิคเรื่องของฝีมือskill coach อะไรอย่างเงี้ย คนหนึ่งชื่อว่าเดรี่อาร์มสตองก็คือที่ตัวลูก้าพูดแหละว่าไม่เชื่อไปถาม DA ได้ ส่วนอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าเชมเนี่ย ชื่อเต็มๆ ชื่อว่า God Shammgod คือแบบผมเพิ่งอ่านผมเพิ่งรู้ชื่อครับทำไมชื่อมันเท่จังวะคำว่า Shammgod เนี่ยท่านผู้ชมรู้จักคำว่า Shammgod ไหม Shammgod ก็คือท่า crossover อันนึงของพวก and one อ่ะที่แบบว่าเคาะไปด้านซ้ายแล้วก็เอามือขวาจับแล้วก็เหวี่ยงมาอีกด้านหนึ่งอ่ะเจมขึ้นให้หน่อย
Can we go on? Oh, we got that's like, come on, man. That's
ลูก้าบอกว่าไม่เชื่อไปถาม 2 คนนี้ได้เลยว่าผมมาฝึกซ้อมลูกนี้มา ผมขอเรียกลูกยิง 3 แต้มลูกนี้ว่าแบงค์ก็คือมันชิงแป้นนั่นแหละ เออ เนี่ยตั้งใจไม่ได้แบบฟลุกเอ้ยคนชอบมาสบประมาทผมนู่นนี่นั่น ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เลยยิ่งทำให้ทุกคนเนี่ยมาสรรเสริญลูก้าครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เขาเนี่ยแบกทีมเอาชนะได้อีกแล้ว อย่างก่อนหน้านี้ที่เจอกับสเปอร์เนี่ยเจอกับวิกเตอร์เนี่ยตอนแรก โอ้โหดัลลัสแมฟริกตามหลังครับ แต่ว่าได้ลูก้านี่แหละที่มาช่วยแบกทีมจนทีมพลิกกลับขึ้นมาชนะได้ แล้วมาในวันนี้ยังกดอีก 49 แต้มอีก ถ้าบอกว่าใครคือตัวโกงใน NBA ก็คือเนี่ยลูก้านี่แหละไอเนี่ยคือตัวโกงตอนนี้ส่วนอีกคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าในตอนนี้เนี่ยหายไปเลยนะครับนั่นก็คือทางด้านของไคลี่เออร์วิงคำว่าหายไปเลยนะที่นี่ของผมเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของสื่ออย่างเดียวนะครับแต่มันเป็นเรื่องของการเล่นในสนามด้วย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยไคลี่เออร์วิงต้องบอกนะครับว่าเปอร์เซ็นต์ในการยิงเนี่ยไม่ค่อยดีเลยครับอย่างเกมที่เจอสเปอร์เนี่ยเอาโอเคทำแต้มไป 22 แต้มเปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ 41%ถือว่าใช้ได้แต่ถามว่าเขาใช้โอกาสเปลืองไหมใช้เปลืองมา เกมเจอสเปอร์ไคลี่ยิงไป 24 ครั้งลงไป 10 โอเค อาจจะยิง 3 แต้มลูกสำคัญลง แต่ว่าถ้าท่านผู้ชมไปดูสถิติดีๆคือไคลี่วิ่งเล่นนะครับตลอดทั้งเกมเกมที่เจอสเปอร์เกมที่แล้วเนี่ยยิง 3 แต้ม 8 ครั้งลงแค่ลูกเดียว คือลูกสำคัญลูกที่แบบช่วงท้ายเกมอะแค่นั้นเลยครับ คือโชคยินดีถ้าลูกนั้นไม่ลงก็คือไคลี่เออร์วิงคือเหงาอะไม่รู้อะจริงๆผมไม่ได้พูดคำว่าเหงาหรอกจะพูดอีกคำนึงแต่ตัดสระเอข้างหน้าไป แล้วพอมาในเกมนี้เจอกับทีมบรุกลินเนตครับทีมเก่าที่เขาเคยเศร้าสร้อยเคยแบบมีปากเสียงอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเหงากว่าเดิมหมายถึงเปอร์เซ็นต์การยิงอะจาก 41% ลดเหลือแค่ 65% ครับและยิง 3 คะแนน 4 ครั้งลงแค่ 1 ซึ่งมันผิดวิสัยมากเลยกับการที่ไคลี่เออร์วิงปกติเป็นตัวที่ทำแต้มดีกว่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเมื่อนักข่าวไปถามครับว่ารู้สึกยังไงกับการมาเล่นทีมเก่าตัวไคลี่เออร์วิงก็บอกนะครับว่าเขารู้สึกดีมากที่ได้ออกจากทีมบรุกลินเนตแต่ว่าตรงนี้เขาก็บอกนะครับว่าผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับ organization อย่างบรุกลินเนตผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับองค์กร แต่ที่ผมบอกว่าผมรู้สึกดีมากที่ออกมาจากทีมบรุกลินเนตเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยได้สลัดหน้าที่ในการเป็นเขาใช้คำว่า media role player เขาเรียกอะไรผู้เล่นที่ต้องมาออกหน้าสื่อโดนโจมตีนู่นนี่นั่นตลอดเวลาคือตอนเนี้ยพอเขามาอยู่ดัลลัสแมฟเวริกเขาเงียบสงบเขามีสมาธิในการเล่นบาสเกตบอลมากยิ่งขึ้น มันก็เลยแบบว่าเป็นอะไรที่สุขใจแล้วก็บอกว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดเลย ตลอดการเล่นอาชีพนะครับที่ขอเทรดออกจากทีมบรุกลินเนตแต่อย่างไรก็ตามนะครับเขาขอยืนยันว่าคือผมไม่ได้เกลียดองค์กรนี้นะ แต่ว่ามันมีเรื่องเยอะแยะเต็มไปหมดเลยมันวุ่นวายมาก แล้วนักข่าวเนี่ยก็รู้แค่แบบเบื้องหน้าก็เอาไปตีความใส่ไข่กันเพิ่มเติม แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะ คุณนักข่าวผมไม่ได้ว่าพวกคุณนะไคลี่วิ่งบอกผมไม่ได้ว่าพวกคุณนะพวกคุณก็ทำหน้าที่ของพวกคุณไปนั่นแหละ แต่ว่าเหมือนไคลี่กำลังจะพูดประมาณว่าแบบทุกที่มันก็มีเรื่องแบบเรื่องหลังบ้านที่ต้องเคลียร์กันต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนที่เขาอยู่บรุกลินเนตเนี่ยทุกครั้งที่มันมีเรื่องมีปากมีเสียงกันของทีมมีดราม่าของทีมเนี่ยนักข่าวชอบเอาชื่อของไคลี่เออร์วิงอะไปปั้นข่าวเพิ่มอันนี้ผมตีสรุปให้เลยนะอันนี้ผมตีสรุปให้เลยเพราะว่าแบบเขาพูดแบบว่าใช้คำวกไปวนมาผมงงอะเหมือนไคลี่จะพูดประมาณว่าแบบพอเวลานักข่าวจะเขียนข่าวอะไรประมาณนึงขึ้นมาเนี่ยถ้าสมมติใส่ชื่อไคลี่เออร์วิงมาเนี่ยคนมันก็เชื่อแล้วบอกเอาแล้วบอกนี่เอาอีกแล้วประมาณนี้เพราะว่าชื่อของไคลี่เออร์วิงมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในแง่ของเรื่องนอกสนามนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับตัวไคลี่เออร์วิงถ้าสมมติไคลี่เออร์วิงแบบดึงฟอร์มตัวเองกลับมาได้นะแบบที่ควรจะเป็นนะครับผมเชื่อว่า Dallas Mavericks ปีนี้ก็เป็นปีที่น่ากลัวมากๆ เพราะว่าผู้เล่นที่เป็น rookie หน้าใหม่อย่างไลฟ์ลี่เนี่ยก็สร้างผลงานได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวันนี้ไลฟ์ลี่เนี่ยทำผลงานไปขนาดไหนนะครับโอ้ไลฟ์ลี่วันนี้ได้ขึ้นมาเป็นตัวจริงเลยท่านผู้ชมดีเรกไลฟ์ลี่นะครับเด็ก rookie วัย 19 ปี จากเกมที่แล้วเป็นตัวสำรองพอทำได้ดีนั่นแหละขึ้นมาและในวันนี้ครับยิง 4 ลง 4 มี 9 แต้ม แต่ไม่ค่อย rebound เท่าไหร่ว่ะอาจจะเป็นเพราะว่าลูก้ายิงลงเยอะเกินหรือเปล่า ส่วนแกนวิลเลียมครับก็เหงาๆหน่อยมี 6 rebound มี 5 แต้มนะครับไม่ค่อยได้แสดงเฉิดฉายสักเท่าไหร่นะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับ จริงๆมีข่าวเดไวท์ฮาวเวิร์ดเพิ่มเติมด้วยนะครับ แต่ว่าผมขออนุญาตเป็นรายงานพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังปวดหัวไม่หายเลยฮะ แล้วก็สำหรับท่านสมาชิกก็อย่าลืมนะครับที่อยากได้เสื้อนะครับ ก็ยังไงคอมเมนต์มานะครับว่าผมใส่ได้พอดีครับอะไรอย่างนี้หรือคอมเมนต์อะไรก็ได้ อยากได้เสื้อหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการส่งไปให้เอาเป็นแบบคนแรกๆที่คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับ